นางสาวศิริวิภาวีศรีสันหัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร กิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ตำบลยายชาโดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครปฐมร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครปฐมมาอบรมความรู้ การแปรรูปจากเนื้อสัตว์ โดยมี 3 กิจกรรมดังนี้ 1. แปรรูปเนื้อหมูให้เป็นหมูแดง 2. ทำเนื้อหมูให้เป็นไส้อั่ว 3. ทำเนื้อหมูให้เป็นบาร์บีคิวค่ะ โดยมีกลุ่มเกษตรกรท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลยายชาจำนวน 20 ท่านเข้าร่วมนะคะ พอใจมากเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
ก็ อร่อยครับแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันหมักใช้เวลาเพิ่มขึ้นผมว่าให้มันเข้าเนื้อจะดีกว่านี้ใช่ครับ
มีแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับบาร์บีคิวก่อน
บาร์บีคิวเนี่ยถ้าเกิดว่า เนื้อก็ถ้ามันเป็นสันนอกหรือสันในนะเลือกเนื้อมันดีๆมันจะนิ่มมันจะนุ่ม ครับติดมันนิดๆ
แล้วพริกเป็นไงบ้างคะพริก
พริกไม่ต้องบอกครับเผ็ดอยู่แล้ว
พริก
อร่อยมาก
เป็นไงคะรสชาติคุณพ่อ
อร่อยครับ
ไม่มีขาดอะไรเลยใช่ไหมคะ
ต้องมีหอมแป้งหน่อย รสชาติเข้มข้น
ขอบคุณค่ะคุณพ่อล่ะคะ
ดีครับกำลังดี
หมูเป็นไงมั่ง
นุ่มดีครับ
ที่ห่อเป็นไงมั่งคะ
หอมอร่อยครับ
รสชาติกลมกล่อมนะคะ
พอมาได้ทานแล้วอร่อยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้ยังไม่เข้าเนื้อนะ
แล้วคะ
ค่ะ
ยังไม่เข้านะถามว่า ถ้าจะเอาไปทำเป็นอาชีพ
ได้
บาร์บีคิวเนี่ย ทำได้คนเดียว อันนี้ก็ทำได้คนเดียวแต่ว่า ถ้าเราทำเป็นกลุ่มดีไหมดีนะคะถ้าทำเป็นกลุ่มเนี่ยดีหนึ่งได้เพื่อนได้ความคิดร่วมกันได้เป็นกลุ่มได้เป็นกำไรที่เรามาแบ่งกลุ่ม
ได้ความสามัคคี
ใช่ได้ความสามัคคีนะคะ